รีวิวเครื่องเป่าลมร้อนบวกหัวแร้งนะครับ ยี่ห้อ yihua ตัวนี้เป็นรุ่น 898D นะครับ แล้วก็สามารถทำงานอิสระแยกกันได้ ตัวนี้สามารถตั้งความร้อนได้ที่ 0 จนถึง 480 องศาเซลเซียสทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หัวแร้งเนี่ยจะมีขนาด 50 วัตต์ ส่วนฝั่งเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ จะมีขนาด 500 วัตต์ อันนี้สังเกตว่าความร้อนจะขึ้นไวมากๆ ในเวลาไม่ถึง 30 วินาทีนะครับ ในวิดีโอที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือไม่มีการเร่งวิดีโอนะครับ เป็นแบบปกติเลย อันนี้ก็จะมีความร้อนที่โอเคนะครับสำหรับที่ผมลองใช้แล้วนะ มาดูฝั่งของเครื่องเป่าลมร้อนกันบ้าง ตัวนี้ผมจะปรับไว้ที่ 300 องศาเซลเซียสก่อน เราก็จะปรับขึ้นเป็น 350 นะครับ ตัว volume นี้ก็คือปรับความแรงของลมนะครับที่จะออกมา ลองปรับขึ้นไปใหม่นะเป็น 350 องศานะครับแล้วก็กด Enter ตัวเครื่องก็จะทำการเร่งอุณหภูมิไปจนถึงอุณหภูมิที่เรากำหนดนั่นเอง อันนี้ผมทำการถอดชิปตัวนี้ออกมาดูนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวบังคับทิศทางลมนะครับ มีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็วงกลมมี 2 ขนาดนะครับ ตามในรูปเลย ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกที่ตะกร้าสีเหลืองตรงมุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ